ไปกลัว ว่าเมื่อบริจาคซะกาตไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราจนลงอย่าไปกลัว ให้เชื่อมั่นว่าเมื่อเราชำระล้างแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มพูน แล้วอัลลอฮ์จะให้ความจำเริญความบารักัตในสินค้าในสต็อกของเราด้วย แต่ปีนั้นเมื่อพี่ตัดสินใจเมื่อ7ปีที่แล้วเมื่อพี่ตัดสินใจ คุยกับยูซุฟยูซุฟบอกจ่าย แต่หลังจากนั้นน่ะจากที่พี่เคยขาดทุนเป็นหนี้ปีต่อไปหลังจากจ่ายซะกาต พูดแล้วขนลุก
พี่นุมาครับ
ครับ
ทำธุรกิจเนี่ยอย่าง shuhada เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ผมอยู่ใน shuhada ผมเห็นการเติบโตเยอะมากๆ
ทำเลยละ
ทีนี้มันจะต้องมีเรื่องของการจ่ายซะกาต 2.5% ของรายได้ ใช่ไหมครับ พี่นุมาได้ทำตรงนี้ไหมครับ
พี่จะบอกว่า มันเป็นเรื่องจำเป็นมากๆสำหรับนักธุรกิจ ที่นักธุรกิจมุสลิมด้วยนะที่ควรที่จะจ่ายซะกาตพี่เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อ ประมาณ 6-7 ปีที่แล้วอ่ะ พี่ทำธุรกิจแล้วมันไม่มีกำไรแล้วก็ บางส่วนเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีหนี้บางส่วนที่เป็นหนี้กับคนในครอบครัวของเราที่เรายืมมาลงทุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังคืนไม่หมดพี่ก็มองว่าเอ้ยพี่ไม่ต้องจ่ายก็ได้ซะกาตอะพี่ไม่ต้องจ่ายก็ได้แต่ อาบ้าพี่อะเขาพูดอย่างนึงว่ามีกำไรไหมพอมีกำไรไหมบอกมีกำไรเริ่มมีกำไรล่ะ มีสินทรัพย์ไหมมีทองไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วในสต็อกอะมีของที่จะขายด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย บริษัทมีเงินสดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็ไปนั่งคิดมันมีอะ และหนี้ตรงนั้นมันไม่ใช่หนี้ที่แบบเร่งด่วนขนาดนั้นอะที่เรามีเมื่อหลายปีก่อนอะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย พ่อเราก็เลยบอกพ่อเราอะเสนอว่าลองจ่ายซะกาตดู เพราะเอาซะกาตเนี่ยจะไปช่วยซักฟอกทำให้ สินทรัพย์ของเราหรือสินค้าในสต็อกของเราเนี่ยให้มันบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็มันลดความตระหนี่ในใจเรา สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า แล้วอาจารย์มุสตาฟาพูดอย่างหนึ่งว่าอย่าไปกลัว ว่าเมื่อบริจาคซะกาตไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราจนลงอย่าไปกลัว ให้เชื่อมั่นว่าเมื่อเราชำระล้างแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มพูน แล้วอัลลอฮ์จะให้ความจำเริญความบารักัตในสินค้าในสต็อกของเราด้วย ทีนี้เฮ้ยพี่ตัดใจนะบางครั้งมันมีอะมนุษย์อะมันมีความรู้สึกแบบเฮ้ยยังไม่อยากให้ฉันเป็นหนี้ฉันยังไม่กำไรมากพอ แต่ปีนั้นเมื่อพี่ตัดสินใจเมื่อ7ปีที่แล้วเมื่อพี่ตัดสินใจ คุยกับยูซุฟยูซุฟบอกจ่าย อ่ะเราต้องเชื่อสามี เราก็ดูทุกอย่างทั้งหมดมีอะไรเท่าไรยังไงในสต็อกมีของเท่าไหร่ของในสต็อกด้วยนะ
อืม
ดูทั้งหมดเลย ปรากฏว่าปีแรกพี่จ่ายซะกาตไปไม่เยอะจ่ายไม่เยอะ แต่หลังจากนั้นน่ะจากที่พี่เคยขาดทุนเป็นหนี้ปีต่อไปหลังจากจ่ายซะกาต พูดแล้วขนลุกอัลฮัมดุลิลละห์ สินค้าที่มันอยู่ในโกดังที่มันออกช้ามันวิ่งเร็วขึ้นมันออกเร็วขึ้น แล้วกำไรมันเพิ่มพูนมาจากไหนทั้งที่ในตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ไม่เคยดีอยู่แล้วอะแต่ทำไมอัลลอฮ์ให้อะมันคือการเปิดประตูอีกบานหนึ่งเปิดหน้าต่างให้ลมมันเข้าแล้วมันก็โฟลว์แบบนั้นเลย แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยนี่คือผลของการจ่ายซะกาตที่สุดเลยคือใจเรามันสบายใจเรามันจะรู้สึกละจากความตนีความตนีมันหายไปแล้วมันอยากจะให้พอมันอยากจะให้โฟกัสหนึ่งในแต่ละปีของพี่คือทำยังไงก็ได้ที่เราจะมีโอกาสได้จ่ายซะกาตในทุกๆปีและตั้งเป้ามันไปทุกๆปีว่าเราจะจ่ายซะกาต มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าตั้งแต่7ปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้พี่บริษัท shuhada ก็ได้จ่ายซะกาตทุกปีทุกปีทุกปีมากน้อยแตกต่างกันแต่อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ก็เราให้เราได้จ่ายและทำให้หัวใจเรายกระดับหัวใจเราและขจัดความตนีและทำให้สินค้าที่เราจำหน่ายออกไปมันมีบารอกัตและมันเพิ่มพูนมันพี่จะบอกว่าอะไรอ่ะให้ลองทำดูจ่ายน้อย500
อืม
1,000 900 800จ่ายเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาหลังจากนั้นน่ะหนึ่งระหว่างความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ก่อนนะไม่ได้หวังว่าอัลลอฮ์จะให้ในดุนยาอย่างเดียวอัลลอฮ์ให้อาคิเราะห์ด้วย แต่เมื่ออัลลอฮ์ให้แล้วอ่ะมันไปทั้งสองโลกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นพี่หนึ่งคนนะคะที่เคยตระหนี่มาก่อน
ครับ
เคยกลัวการจ่ายซะกาตมาก่อนแต่วันนี้พี่กล้าแล้วและก็ทำให้ ธุรกิจของพี่ดีขึ้นมากๆต้องพูดคำนี้อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน จ่ายซะกาตค่ะ
ครับ ได้ครับ